ประกาศประกาศเหงียนลวงโลกอีกแล้วครับท่าน สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun เหงียนลวงโลกอีกแล้วทุกคน กลัวแพ้สาวไทยจัดไม่อนุมัติ สี่ที บินไปตุรกี เอ๊ะ หรือไม่ไว้วางใจสาวตู้เย็นกันแน่ทุกคน สาวไทยเตรียมซ้อมหนัก จะเต็มเวียดนามถึงบ้าน เออคือเอิมเออดูท่าจะหนักจริงเต้นกันไม่หยุดเลย <laughs> พบกับทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ เวียดนามหลอกเหมือนผีทุกคน สื่อเวียดนามออกมาบอกนะคะ ซีวีลีกฉันไม่มีสี่ทีนะ ตั้งแต่ตอนโน้นนะนะ ฉันก็สามารถที่จะจัดการทีมชาติไทยได้ ด้วยตัวหลักอย่างกัปตันคนใหม่ตู้เย็น แล้วก็ขอให้ตู้เย็นเนี่ย เธอจงประสบความสำเร็จนานเมื่อสองวีก่อน หรือ โฟร์ที เนี่ยไม่ขอร่วมงานกับสาวตู้เย็น หรืออะไรทำนองเนี้ยทุกคน คือสรุป ซีวีลีกจะไม่มี สี่ที แน่นอน เพราะว่าตามกำหนดการเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย น้อง สี่ที เนี่ยค่ะทานที่ทานทุยเนี่ยจะต้องเดินทางไปตุรกีนะคะ เพื่อร่วมการแข่งขันรายการลีกของตุรกีนะคะ สื่อเหงียนก็บอกแบบนี้เลยทุกคน สรุปคือสาว สี่ที เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้รับการอนุมัติวีซ่า ก็เลยไม่สามารถเดินทางไปตุรกีได้ เอ๊ะโอหรือไม่อนุมัติให้ เพราะว่าจะให้อยู่แข่งก่อนนะคะ ซีวีลีกสนามแรก สองถึงสี่ ที่เวียดนามนะ คือให้ สี่ที เนี่ยอยู่ก่อนนะ กลับคำเสีย อย่าเอ่ยคำล่ำลา ก็กลับคำกันไป พอเวียดนามเห็นรายชื่อ เข้าแคมป์การฝึกซ้อม เห็นรายชื่อ สาวๆไทยเท่านั้นแหละนะคะ หรือไม่ก็ไม่ไว้ใจสาวตู้เย็นนี่เพราะว่าล่าสุดสาวตู้เย็นนี่แบบโชว์ฟอร์มได้แบบยอดแย่มากๆเลยนะ จริงๆแล้วนะคะทุกคนอันเนี้ยก็ว่าเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเออมันเป็นแบบนี้ คือตอนนู้นย้อนกลับไปอะนะคะสื่อเวียดนามก็เคยโพสต์นะคะว่ารายชื่อ สิบสี่ นักตบของเขาเนี่ยที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมเนี่ยก็จะมี โฟร์ที อยู่ด้วย ที่จะต้องทำการแข่งขันในรายการปีเนี่ยจะไล่มาตั้งแต่ Challenger Cup ซี วี League ด้วย แล้วก็ วี ที วี Cup ของเขาอะนะคะเนี่ย โฟร์ที ก็เลยก็อยู่ตั้งแต่ต้นแล้วอะเพราะนั้นเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรนะคะ จะยังไงก็แล้วแต่จะมีหรือไม่มีก็ไม่หวั่นอยู่แล้วถูกต้องไหมทุกคน สาวไทยของเรานะคะ ก็เก็บตัวซ้อมกันอย่างขมักเขม้นจริงจังดูเดือดไม่เกรงใจใครนี่ แล้วก็เห็นเด็กคนนี้ไหมทุกคน น้องสองครับท่านกลับมาซ้อมแล้วนะคะ น้องสองก็ฝากบอก เอฟ ซี และแฟนๆว่า เจอกันสนามสองโคราชจ้า แฟนๆและ เอฟ ซี อย่าลืมเชียร์หนูด้วยนะ พอรู้ว่า สี่ที อยู่น้องก็บอกว่าหนูขอจอยด้วยครับ ขอบคุณเพจสมาคมนะคะวอลเลย์บอลคลิปนี้พี่โจพาทุกคนไปส่องความพร้อมของสาวไทยในซีวีลีกกันจ้า ก็ซ้อมอีกสองวันนะคะเราก็จะต้องเดินทางไปแล้วนะคะ แข่งวันที่ สองถึงสี่ ที่เมืองวินฟุกเวียดนาม สอง สิงหาคม สี่โมงเย็นนะคะ ไทยเจอกับอินโดนีเซีย ทีมของพี่นานเจเมกาวตีนั่นเอง สาม สิงหา สามโมงเย็น ไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ และ สี่ สิงหาคมนะคะ big match big match หนึ่งทุ่ม ไทยปะทะเดือดกับเวียดนาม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  พอเห็นรายชื่อชุดใหญ่ไฟกระพริบที่เราจัดไปก็ป๊อตกันเลยทีเดียว บอกสี่ทีอยู่ก่อนถึงขนาดแบบว่าสื่อพาดหัวแบบนี้เลยทุกคนบอกทีมชาติเวียดนามต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ เมื่อไทยนำทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเข้าซ้อมซีวีลีกนี่และก็บอกอีกนะคะว่าถ้าจะไปแข่งขันในระดับโลกเวียดนามจะต้องเอาชนะทีมชาติไทยชุดนี้ให้ได้ก็ประมาทไม่ได้นะคะสำหรับ โฟร์ที บวกกับตู้เย็น คือเขาคิดว่าถ้ารวมกันแล้วเนี่ยมันจะฮอตเหมือน Challenger Cup อะนะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นจาก Challenger Cup อะนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะทุกคน เพราะว่าสาวตู้เย็นนะนะคะ ก็โชว์ผลงานได้แบบยอดแย่ในเซี่ยงไฮ้ฟิวเจอร์ที่ผ่านมา โฟร์ที เนี่ยจริงๆแล้วรอวีซ่านะเวียดนามยังไม่ให้ออกเดินทางอะรอก่อนวัดกันไปเลยทุกคน full team ของเราเจอกับ full team ของเขาเน่ นับถอยหลังได้เลยจ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่สามสิบแล้วใช่ไหมสามสิบเอ็ด หนึ่ง สามสิบเอ็ดเดินทางใช่ไหมหนึ่ง สองโอ้โห นับถอยหลังเลยทุกคน แมตช์แรกสองสิงหาคมสี่โมงเย็นไทยเจอกับอินโดถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ เราไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของเด็กๆเมื่อวานนะคะยี่สิบเก้ากรกฎาคมเข้ายิมก่อนนะสู้ตายค่ะ น้องแนนกับน้องดาวนะคะ ด้านนี้ใครน้องชมพู่แวบๆอ่ะน้องชมพู่ก็กำลังอธิษฐานแฮะ มุ่งหน้าเข้าบาร์เบลเพิ่มน้ำหนักเลยจ้า ด้านนี้ใครอีก โอ้แบมือให้เพื่อนดูอ๋อรู้เลยดูดิเมื่อกี้ยก weight มามือพวกเรา ใส่ถุงมือนะคะ เอฟ ซี ถ้าจะเล่น weight แล้วก็อันนี้ใครน้องเนยหรือเปล่า chest press นะคะบิวหน้าอก ฮึบฮึบ นี่ใครน้องแป้นน้องสองเล่นกำลังขาเพิ่มพลังนะคะไว้สำหรับการโดด leg press นี่ถีบกันเข้าไปห้ามใช้มือลูก <laughs> น้องแป้นนี่นะคะก็ซ้อมไว้จะได้โดดตีบอลได้สูงๆแฮะ ไม่ใช่นะคะโอ้โหผิวมากฮึบโอ้โหสุดยอดจริงๆ นะคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศในการแบบฝึกซ้อมนะคะในการเข้ายิมนะคะของสาวๆกันนี่ใครหนูแนนหรือเปล่า ยืนจับเบลอยู่บาร์เบลอยู่ นั่นเสื้อชมพูใครยอดฮะโอ้โห เพิ่ม weight เพิ่ม weight น้องเพียวของเรานะคะ squat with bar เพิ่มน้ำหนักว้าวๆแข็งแกร่งเพิ่มแรงระเบิดในการโดดตีคราวนี้ละตู้เย็นเอาน้องสองพักแล้ว จับท้องด้วย ด้านนี้นะคะ แฟนๆและ เอฟ ซี นะคะ ก็ถ้าจะเล่นเวทหรือออกกำลังกายนะคะ ก็ยืดกันหน่อยนะทุกคน stretching stretching นะคะ กันเยอะๆ จะได้ป้องกันการบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้เราออกกำลังกายได้แบบว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นจ็อกกิ้งนะคะ ก็วิ่งกันสักสามชั่วโมงว่าไป ก็ฝึกบริหารหัวใจนะคะ เอฟ ซี และแฟนๆ ก็ถ้าไม่จ็อกก็เดินก็ได้นะ วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ร่างกายแข็งแรง น้องๆ ก็เตรียมพร้อมแล้ว พวกเรานะคะ แฟนๆ และ เอฟ ซี ทุกคน พร้อมไหม พร้อมค่ะ พร้อมแล้วเจอกันนะคะ ในไลฟ์สดพี่โจเลยนะคะ วันที่สองสิงหาคมเจอกันนะ ไลฟ์เชียร์ไปพร้อมกัน กรี๊ดไปพร้อมกันนะคะ ในช่อง JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนให้กำลังใจพี่โจมาจ้า จุ๊บ ช่วงนี้ฝนตกหนัก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน Fighting Thailand ก็มาดิครับ ครับ